สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันหยุดนะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีหนึ่งวันค่ะมามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกอีกแล้วนะคะ วันที่ 7 มกราคมปี 2023 นี้นะคะ มีทั้งขึ้นและนิ่งนะในหลายพื้นที่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทั้งข้าวเปลือกเจ้าข้าวเหนียวค่ะหอมมะลิค่ะเหนียวคละปทุมธานีก็มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคานะคะอยู่ที่เท่าไหร่กันเนาะแต่ละพื้นที่ค่ะ วันนี้นำเสนอราคากลางนะคะนะเป็นข้าวเปลือกความชื้นค่ะไม่เกิน 15% นะเป็นข้าวแห้งนั่นแหละทุกคนค่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี้ Oscar ด้วยนะคะ ชาวนาคนนี้จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเด้อ เริ่มรายการแรกกันเลยค่ะสำหรับข้าวเปลือกเจ้านะปี 2565/66 นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ 9,500 บาทถึง 9,800 บาท จังหวัดพิจิตร 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดสุโขทัย 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,000 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 9,000 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,000 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดชัยนาท 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดนครนายก 10,000 บาท จังหวัดลพบุรี 9,400 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดปทุมธานี 9,200 บาทถึง 9,900 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะจากเมื่อวานค่ะ จังหวัดนครปฐม 9,600 บาทถึง 9,800 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดราชบุรี 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 9,100 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดสระแก้ว 9,300 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 13,200 บาทถึง 14,000 บาทนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะจากเมื่อวานนะคะ จังหวัดนครราชสีมา 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 12,800 บาทถึง 13,900 บาท จังหวัดเชียงราย 13,000 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 13,300 บาทถึง 13,900 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 12,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 13,000 บาทถึง 13,800 บาท จังหวัดยโสธร 13,500 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 13,400 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดนครพนม 13,200 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดขอนแก่น 12,500 บาทถึง 13,800 บาท จังหวัดสกลนคร 12,500 บาทถึง 13,700 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 12,800 บาทถึง 13,200 บาท จังหวัดอุดรธานี 12,000 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 13,300 บาทถึง 13,900 บาท จังหวัดหนองคาย 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ 12,000 บาทถึง 14,500 บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะนะคะเป็นราคาที่คงที่เช่นเดียวกันกับเมื่อวานนะคะสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะคะ ปี 2565/66 ค่ะ มีจังหวัดสระแก้วนะคะ 12,500 บาท พิษณุโลก 13,000 บาทถึง 14,000 บาทนะคะ เพชรบูรณ์ 12,500 บาทถึง 13,000 บาท ฉะเชิงเทรา 11,000 บาท จังหวัดลำปาง 12,900 บาทถึง 13,100 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 12,900 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดแพร่ 12,500 บาทนะคะ ทุกจังหวัดนี้ที่นำเสนอมานะเนี่ยสำหรับรายการนี้เป็นราคาเดียวนะคะ เช่นเดียวกันกับเมื่อวานนะคงที่เนาะราวๆตันละ 12,000 บาทนะทุกคน รายการต่อมานะคะทุกคนค่ะเป็นราคาเช่นเดียวกันกับเมื่อวานนะคะสำหรับข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะปี 2565/66 ค่ะมามีขออนุญาตนำเสนอด้วยภาพเลยนะทุกคนค่ะตามนี้เลยนะ มองเห็นชัดเจนดีนะตั้งแต่จังหวัดขอนแก่นอุดรธานีนะคะหนองคายมุกดาหารเลยนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ ราคาข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวก็ราวๆตันละ 11,000 บาทนะถึง 12,000 บาทราวๆนี้กันนะคะ ต่อมาค่ะ ราคานี้ก็เป็นราคาคงที่นะคะสำหรับข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละในปี 2565/66 ค่ะ ราคานิ่งนะคะ ทุกจังหวัดเลยค่ะ รายการนี้นะคะ ตามภาพนี้เลยทุกคนค่ะนะราคาเช่นเดียวกับเมื่อวานขออนุญาตนำเสนอด้วยภาพนะคะ ดูเลยค่ะทุกคน อุดรธานีนะมุกดาหารก็มีนะคะหนองคายลำปางอย่างเงี้ยนะคะ ราคาก็ตันละ 8-9 พันนะคะมีตันละหมื่น 11,000 12,000ก็มีทุกคน อ่ะต่อมารายการสุดท้ายก็เป็นราคาเดียวเช่นเดียวกันกับเมื่อวานนะคะสำหรับข้าวเปลือกปทุมธานีนะคะในปี 2565/66 ค่ะ ทุกคนค่ะตามนี้เลยตามภาพเลยนะ มองเห็นชัดเจนนะคะ จังหวัดลพบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีราชบุรีนะคะปทุมธานีนะคะนครนายกค่ะสำหรับข้าวเปลือกปทุมธานีก็ตันละ 9,000 ถึง 10,000 ราวนี้ 11,000 ตันละ 14,000 ก็มีนะคะนะตามภาพนี้เลยค่ะทุกคนค่ะมามีนำเสนอจบลงไปแล้วนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะข้อมูลประจำวันที่ 6 มกราคมปี 2566 นะคะ หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะร่วมกันคอมเมนต์ได้นะคะเราชาวนาคนนี้ก็รอลุ้นไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะแบบนะและตันละ 15,000 เมื่อไหร่มามีก็จะขายนะตามกันไปดูกันไปเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย